สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้คุณครูจะมีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ นิทานชื่อว่า กุ๊กไก่ปวดท้อง เห็นกุ๊กไก่ไหมคะ ร้องไห้ใหญ่เลยนะคะไม่รู้ว่าเขาทำไมถึงปวดท้องนะคะแต่เรื่องนี้ แต่งโดยตุ๊บป่อง นะคะภาพที่วาด วาดโดยนฤมล ตะณวัน สมบัตินะคะ เอาละเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่ากุ๊กไก่ปวดท้องเป็นยังไงนะคะ กุ๊กไก่ปวดท้อง กุ๊กไก่กินลูกกวาดสีฉูดฉาดแดงแป๊ดเขียวปี โอ้โหลูกไก่นั่งกินอย่างสบายอารมณ์เลยนะคะเห็นไหมมีแต่ขนมทั้งนั้นเลยที่อยู่ล้อมรอบตัวกุ๊กไก่นะคะขนม ที่ไม่มีประโยชน์นะคะ กุ๊กไก่มีความสุขหัวเราะสนุกยูฮูอร่อยดี โอ้โหดูหน้าสิมีความสุขมากเลยกับการได้กินขนมนะคะ ฉับพลันกุ๊กไก่ปวดท้องกุ๊กไก่นั่งร้องไห้ครางอีอี เป็นไงคะเด็กๆขนมก็ยังวางอยู่ข้างๆนะคะแต่ตอนนี้กุ๊กไก่ปวดท้องแล้ว แม่ไก่พาไปหาหมอกุ๊กไก่นั่งรอห้องป้าหมอหมี นี่มาหาคุณหมอแล้วดูสิคะเด็กๆปวดท้องต้องมาหาคุณหมอเลย ลูกกวางปวดท้อง อ้าวมีใครปวดท้องมาอีกอ้าวมีลูกกวาง ลูกกวางก็ปวดท้องมานะคะ ลูกกบปวดท้อง นี่ลูกกบก็ปวดท้องเหมือนกัน นกแก้วปวดท้อง อ้าวมีนกแก้วมาด้วยนกแก้วก็ปวดท้อง นกกระจิบปวดท้อง นกกระจิบนะคะเด็กๆนกกระจิบก็ปวดท้องเหมือนกัน โอ้โห เต็มหน้าห้องป้าหมอหมีเลย ทุกตัวนั่งร้องหน้าห้องป้าหมอหมีนั่งร้องก็คือนั่งร้องไห้นะคะทุกตัวปวดท้องเหมือนกันหมดเลยนะคะ ป้าหมีบอกเด็กน้อย ลูกกวาดอร่อยแต่ระวังหน่อยสิ แดงแป๊ดเขียวปีสีสวยมีสารพิษปนด้วยจึงปวดท้องอย่างนี้ ทีหลังจะกินลูกกวาดเลือกสีสะอาดห่อมิดชิดดี คุณหมอสอนแล้วนะคะว่าการกินลูกกวาด ต้องต้องกินยังไงนะคะ ถ้าสีมันแดงมันเขียว สีมันแป๊ดๆนะมันจะมีสารพิษเจือปนนะคะจะทำให้ปวดท้องได้นะคะ เด็กๆต่างตั้งใจฟังต่อไประวังตัวเองดีๆ นี่คือเด็กๆที่ปวดท้องทั้งหมดนะคะ ตั้งใจฟังคุณหมออธิบายมากเลย วันนี้เราหายปวดท้องเด็กๆจึงต้องขอบคุณป้าหมอหมี เอาละเด็กๆทุกคนขอบคุณคุณหมอแล้ว เพราะคุณหมอทำให้หายปวดท้องนะคะ เอาละเรื่องนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เป็นยังไงคะเด็กๆแปลว่าเด็กๆทุกคน ที่กินลูกกวาด ทำให้ปวดท้องทุกคนเลยแปลว่าในลูกกวาดที่มีสีสัน เข้มๆสีแดงๆสีเขียวๆสีส้มๆแปลว่ามันต้องมีสารพิษแน่ๆ เพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าไปกินนะคะต้องกินอาหารที่มีประโยชน์ต้องกินขนมที่มีประโยชน์กับร่างกาย นะคะ ไม่งั้นเราจะต้องไปหาคุณหมอกันนะคะเด็กๆเอาละค่ะวันนี้นิทานเรื่องนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ไว้คุณครูจะมาเล่านิทานเรื่องต่อไปให้เด็กๆฟังอีกนะคะบ๊ายบาย